โจทย์ของเราเป็นผักโขมเนาะผักโขมเนี่ยพูดถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยนะหลายๆคนเลยอ่ะแปดในสิบอ่ะก็จะเอาผักโขมมาอบชีสอุ้ยตายแล้วเห็นมาตั้งแต่เด็กจนโตเป็นเมนูแรกๆที่ทำเลยมีคนคนหนึ่งบอกเขาทำอร่อยอร่อยอร่อยทุกคนก็ทำอร่อยทั้งนั้นแหละผักโขมอบชีสมันทำง่ายแต่วันนี้เนี่ยนะคะนานาเนี่ยอยากเอาผักโขมมาทำเป็นเครื่องเคียงหนึ่งอย่างคือเวลาไปกินร้านอาหารเกาหลีอ่ะเราก็จะเจอผักโขมที่เป็นผักโขมลวกเนาะแล้วก็คลุกน้ำมันงามีงาหอมๆและไอ้เจ้าผักโขมอันนี้เนี่ยนะเอามาใส่ในบิบิมบับก็อร่อยแล้วบิบิมบับเนี่ยนะคะคือเป็นเหมือนข้าวเกาหลีที่มีซอสโคชูจังข้างบนมีผักมีเนื้อสัตว์ซึ่งเนื้อสัตว์ส่วนมากในนั้นน่ะหลายๆครั้งก็จะใส่เนื้อรวนหมูรวนบ้างแต่วันนี้นานามีเนื้อสัตว์พรีเมียมพรีเมียมตัวหนึ่งที่กินเสร็จแล้วอร่อยเหลือเกินก็เลยขออนุญาตเอากุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยนะเจียวหอมๆโรยหน้าข้างบนแทนเนื้อหมูค่ะมาดูดีกว่าว่าผักโขมของนานาจะแปลงร่างเป็นบิบิมบับกุนเชียงได้ยังไงอ่ะน้ำเดือดแบบนี้แล้วอยากให้ผักสีสวยแล้วก็มีรสชาติผักเนี่ยมีรสชาตินะอร่อยไม่อร่อยใส่เกลือลงไปหน่อยนึงและนอกเหนือจากนั้นอยากให้ผักสีสวยใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะน้ำมันวันนี้ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนิดเดียวเองคุณเท่านี้ผักคุณก็จะสวยไม่ใช่แค่นั้นหลังจากลวกเสร็จแล้วคุณใส่ลงไปในน้ำเย็นจัดๆบีบออกมาให้แห้งแล้วก็เอามาใช้งานผักขมนะคะเอาแต่ใบ แบบนี้เด็ดออกมาไว้อย่างนี้ใส่ลงไป กดแบบนี้ลวกแบบนี้เนี่ยคุณเห็นเยอะแบบนี้นะถึงเวลาจริงๆเหลือนิดเดียวเองปุ๊บลงแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะโขมของนานาเนี่ยจะเอามาใช้ทานเลยแล้วก็ไม่ได้ผัดจนเละแบบนั้นเพราะฉะนั้นนานาจะเหลือตัวใยหรือเนื้อของเขาให้เคี้ยวนิดนึงใส่ลงไปในน้ำเย็นจัดๆแบบนี้ แช่ลงไปเลยแล้วเราค่อยบีบเอาน้ำออกค่ะคีบให้หมดเด็ดนานเสียเวลามากใช้ผักโขมแช่แข็งก็ไม่ได้เพราะมันจะเละไปหมดเลยอ่ะเราจะแช่ในน้ำเย็นจัดๆแล้วก็จับเขาจนกระทั่งเออมันเย็นพอที่จะบีบแล้วเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยนะคะมันร้อนมากมันทรมานมืออ่ะได้มาแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณเอาทั้งน้ำแบบเนี้ยไปยำน้ำมันก็จะเจิ่งเก็บไม่ได้วิธีการทำและวิธีการบีบผักโขมเนี่ยนะคะใส่ถุงมือกดเขาแบบบีบได้เลยคุณ บีบแบบนี้เบามือ พยายามเอาน้ำออกให้หมดแบบนี้ อ่ะ ได้ผักโขมมาแล้วจบ จากนั้นเราจะเอาเจ้าผักโขมเนี่ยนะคะมาทำเป็นเครื่องเคียงง่ายๆกัน ตรงหน้านานาตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะเขาหอมกลิ่นหมูย่างเมืองตรังมากๆเนื้อเยอะมันน้อยไม่ใส่ดินประสิวไม่ใส่ผงชูรสห่อนี้เนี่ยคุณได้ไปเสร็จเวลาคุณจะเอามาทำอาหารเนี่ยนะคะ อย่างถ้าอันนี้จะเอามารวนแบบนี้ แนะนำก่อนค่ะให้เอาไปต้ม ตั้งน้ำนะจนน้ำร้อนเลย ใส่กุนเชียงหมูตามจำนวนที่ต้องการลงไป จากนั้นทิ้งเอาไว้จนกระทั่งน้ำเย็นปิดไฟเลยค่ะ พอน้ำเย็นเสร็จแล้วหยิบเจ้ากุนเชียงของเราเนี่ยนะคะ มาหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นตามต้องการ วันนี้นานาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ แล้วก็เอาไปรวนในกระทะนะคะ คุณจะได้กุนเชียงหน้าตาน่ากินแบบนี้เลย คุณจะเห็นว่ากุนเชียงของเราเนื้อเยอะมันน้อย เพราะฉะนั้นเลยแนะนำให้คุณต้มก่อนเอาไปทำอาหารค่ะเนื้อกุนเชียงจะกลับมานุ่มชุ่มฉ่ำเลย ขั้นตอนการทำวันนี้เราจะทำผักของเราที่เคล้ากับน้ำมันงาก่อน เวลาทำเนี่ยด้วยคำที่เราใช้อ่างผสมใบเดียว เราก็เลยจะเริ่มจากผักที่เป็นผักสีอ่อนก่อน นานาใส่ถั่วงอกลงไปนะคะ ความน่าสนใจของเขาคือเขาเรียงผักแต่ละชนิดแยกกัน จากนั้นเนี่ยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนิดนึงคุณแบบนี้ มือล้างสะอาดแล้วนะเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องหยิบเกลืองาขาวคั่ว พริกไทยป่น เกลือป่นนะคะ อันนี้ใช้เป็นเกลือไทย รสชาติจะไม่ได้ไม่เค็มจัดมาก แล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปนิดนึงค่ะ แบบนี้ เราจะใช้ช้อนเคล้า เคล้า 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 เคล้าเขาแบบนี้ เนี่ย เครื่องเคียงหนึ่งอย่าง ได้แหละ คือเจ้าถั่วงอกของเราใส่ลงไปข้างนึงเลยคุณ อ่ะ อึบ พยายามจัดเรียงให้สวยงามหน่อย อ่ะ แบบนี้หนึ่งข้าง ผักต่อไปของเรา อันนี้นานาเป็นแตงกวานะคะ แตงกวาของเราซอยเป็นเส้นอย่างนี้เลย อันนี้เป็นแตงกวาสดนะ รสชาติก็จะสดชื่นสดชื่นนิดนึง งาขาวคั่วค่ะ กระเทียม เกลือไทย พริกไทย และน้ำมันงา นิดเดียวแบบนี้ เคล้า อ่ะ จากนั้นก็หยิบใส่เลย พยายามเรียงสีเขาค่ะ ให้เขาเป็นแบบนี้ไกลๆกัน ผักตัวต่อไปของเราเป็นแครอทนะคะ แครอทของนานาเนี่ยเอาไปลวกสุกก่อน อ่ะ ใส่กระเทียมลงไปหน่อยนึง จากนั้นเกลือนะคะ อย่าใส่เยอะ เพราะว่าเรามีโคชูจังแล้ว พริกไทย งาขาวคั่ว และน้ำมันงา แบบนี้ เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ง่ายมากเนี่ยคุณได้กินผักหลายชนิดเลย ส้มเท่ากันเลย ใส่แครอทลงไปแบบนี้ สุดท้ายพระเอกของเราผักโขม ตอนใส่ลงไปเนี่ยคุณก็ขยี้เขาหน่อยแบบนี้ ให้เขาแตกกันออกมา บางคนก็จะใส่ต้นกระเทียมลงไป ใส่ต้นหอมลงไปด้วย อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะ กระเทียม พริกไทย เกลือป่น งาขาวคั่ว และน้ำมันงา อู้ตายแล้ว นี่คือของดี อร่อยสุดยอดอ่ะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วก่อนที่จะปิดจนกระทั่งมิดแล้วมองไม่เห็นเนี่ยนะคะข้างล่างเนี่ย อยู่นี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอึ๊บขออนุญาต ขายของตรงๆเลยละกันในชามนี้เนี่ยนะข้าวสีสวยแบบนี้เป็นข้าวเจ้าสูตรผสมห้าสายพันธุ์ตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะคุณซื้อไปเสร็จแล้วล้างให้สะอาดข้าวหนึ่งส่วนน้ำสองส่วนหุงในหม้อหุงข้าวปกติได้เลยคุณจะได้ข้าวเม็ดสวยนุ่มละมุนเป็นข้าวเจ้าห้าสายพันธุ์ที่คุณพ่อคัดมาแล้วจากทั่วประเทศไทยว่าอร่อยอร่อยลองซื้อติดบ้านไว้นะอึ๊บ คุณพระคุณเจ้า ได้ขนาดนี้เลยอุ้ยผักต้องเยอะแบบนี้นี่อึ๊บกุนเชียงค่ะกินเยอะเนี่ยก็ดีแต่ว่ากินเยอะมากไม่ดีเปลืองก็เลยใส่ผักโขมลงไปข้างล่างเนาะนี่อึ๊บแบบนี้คุณตักกุนเชียงใส่เข้าไป อย่างนี้เลยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะรับประทานแบบร้อนๆเนี่ยก็เอาอันนี้ไปตั้งไฟแล้วก็ให้ข้างล่างเนี่ยนะมันมีเสียงชู่แช่ชู่แช่นิดหนึ่งตักโคชูจังวางข้างบนค่ะแบบนี้ แล้วก็ปิดหน้าด้วยไข่ดาวสวยๆหนึ่งฟองอึ๊บ ทาดา เนี่ยคุณ ง่ายง่าย ง่ายง่ายจริงๆบิบิมบับกุนเชียงแบบนี้จะกินมื้อไหนกี่โมงก็อร่อยแน่นอนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเมนูบิบิมบับกุนเชียงของเจเจนะครับหรือว่าผักโขมอบชีสของเท็ดดี้น่ากินทั้งสองเมนูจริงๆครับ
เอกลักษณ์อาหารไทยกับน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด วันนี้เรามีเมนูกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาหอยหลอดมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่กุ้งแห้งเนื้อ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ปิดไฟตักใส่ภาชนะ เตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่กะหล่ำปลีแกะใบ กระเทียมจีนบุบ ผัดจนกะหล่ำปลีสุกนุ่ม เติมน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิม ผัดให้เข้ากันแล้วปิดไฟ ตักกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาหอยหลอดใส่ภาชนะ โรยหน้าด้วยกุ้งแห้งทอด พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาหอยหลอด ส่งเสริมเอกลักษณ์อาหารไทย อย่าลืมใช้น้ำปลาแท้ตราหอยหลอดนะคะ